หน้า สิบสาม เกมจับคู่อักษร ระบายสีถนนที่เชื่อมอักษรประเภทเดียวกัน วอแหวน สระเอ สระอา ตอเต่า เลขสาม เลขหก ดูสิคะ มีอักษรที่เป็นพยัญชนะ สระ และตัวเลข ระบายสีบนถนนที่เชื่อมอักษรประเภทเดียวกันเลยค่ะ วอแหวนกับตอเต่า เป็นพยัญชนะ สระเอ กับสระอา เป็นสระ เลขสามกับเลขหก เป็นตัวเลขไทยค่ะ โอ้ เสร็จแล้วดีจัง ทำแบบฝึกเสร็จแล้ว ดูที่มุมบนด้านขวา เด็กๆคิดว่าผลงานนี้เป็นอย่างไรคะ เลือกระบายสีในภาพเลยค่ะ ดีมาก พอใช้ หรือปรับปรุง แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกต่อไปค่ะ